พาเจ้าบัสมาเข้าสวนนะคะ วันนี้เข้าสวนนะคะ เก็บผลผลิตจากไร่นะคะ มีกล้วย มีไคลที่ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้โต ในวันนี้พี่แอ๋วก็มาขุดไคลนะคะ ตามแม่ค้าในตลาดก็สั่งมานะคะ กล้วยเนี่ย ตัดไปแล้วนะคะ หลายรอบแล้วเนี่ย เริ่มมีหน่อแล้วหน่อ หน่อกล้วยขายหน่อละสิบบาทนะคะ มีทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอมทอง แล้วก็มีมันไม้นะคะ มันไม้ มันไม้เนี่ยขุดสดเลยทุกวันเลย พี่แอ๋วขายโลละสิบห้าบาทนะคะ มันไม้อ่ะ แต่ถ้าปอกอ่ะ ก็ขายสองโลสามห้านะคะ ปอกให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ร้อนนะคะ มาแอบร่มอยู่ก็เลย ถ่ายวิดีโอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปาล์มกำลังโต ตอนนี้ปาล์มปีกว่าแล้วค่ะ ปีกว่าแล้ว ปี อีกประมาณได้สองและสองปีกว่าก็น่าจะเป็น เป็นลูกแล้วนะคะ เพราะสองเดือนนะพี่อาจจะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะคะ สองเดือนใส่ครั้ง สองเดือนใส่ครั้ง แต่ว่ากล้วยกำลังกำลังงามเลยค่ะ กล้วย เนี่ยหน่อกล้วย มีเจ้าบัสมานั่งหอบอยู่ข้างๆ เป็นเพื่อนนะเวลาเข้าสวนอะ เพื่อนที่ดีเลย